นะคะ อยากฟังขอเสียงดังๆไปแล้ว
มาว่างมาส่งของพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงโอ้ยคักบ้านนอกอีหลีครับพี่น้อง ราชบุรีครับพี่น้องมาส่งของอยู่ราชบุรีครับพี่น้อง เข้าป่าเข้าดง เส้นทางก็คือบ้านนอกเฮาล่ะครับพี่น้องนี่ล่ะ ที่อยู่อีสานก็แบบนี้แหละครับพี่น้องพอออกต่างจังหวัดแล้ว เนี่ย ถนนน้อยๆทางสวนนะครับพี่น้องแบบนี้เลยแถวบ้านผมก็ได้ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมือ ตกลงกับงานหมอลำสุหมองสุบอนก็ยกเลิกหมดเด้อพี่น้อง15มื้อ เพราะมีเหตุการณ์บ่ปกติเกิดขึ้นเนาะจักสิว่าจังใดครับพี่น้องเนาะ มันก็ต้องจำเป็นต้อง ทำตามกฎนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เคยมีกฎผ่านมาตลอด มีมาตลอดว่าเป็นจังใดแน่จริงๆนะพี่น้องเนาะ นี่ละ นี่ก็วัดหยังบ่นี่ วัดเขาดินครับพี่น้องโอ้วัดเขาดิน เห็นแต่หมู่เขาว่าเลยนี่ ผ่านมาแล้วครับพี่น้องวัดเขาดินสุวรรณลี สุวรรณวลีหรือจังใดนี่แหละ อ่านบ่ทัน โอ้ย GPS ผม จังใดเนี่ยมองหนึ่งตัดขึ้นมาบ่ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศดีในป่าในดงเนาะบรรยากาศ เขาทามีภูเขานำสิเบิ่ง มีภูเขาข้างๆนำ รถเขาอยากแซงก็แซงไป เอากับบ่แซงดอกภูเขางามนะครับพี่น้องเนี่ย ลาดลีก็จะมีภูเขานี่ ประมาณนี้ครับพี่น้องมีป่ามีดงมีภูเขาอะไร โอ้ผมยังเยอะแยะเลยครับพี่น้อง โอ้ GPS ผมบอกหยังเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผม เบิ่ง GPS ก่อนครับพี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นที่เงียบแท้ เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวติดต่อใหม่ มีภูเขาครับพี่น้อง ลาดลี มีทั้งเขามีทั้งภูเขามีทั้งหยังนะครับพี่น้อง ทางนี้เขาเอิ้นว่านี่ก็คือวัดเขาดินนะครับพี่น้องวัดเขาดิน คนที่เคยเขา ลาดลีคงสิหูครับพี่น้องเนาะ มาตาม
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ซอก
3089
ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับพี่น้องข้างหน้ามีไฟแดงครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดง เอาง่ายๆอ่ะตั้งแต่วัยรุ่นก็เคยมาอยู่ได้แต่ลืมครับพี่น้องมันลืมหมด พ่อบ่เฮาบ่ได้มาประจำ แต่มาเที่ยวน่ะนะพอบ่ได้มาประจำมันก็ลืมหมด
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้ออยู่น้ำ
เลี้ยวซ้ายมองนี้มั้งครับพี่น้อง วงเวียน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3089
โอ้ยเนาะ เลี้ยวซ้ายมองนี้ เลี้ยวซ้ายนี้ โอ้ยภูเขาครับครับพี่น้อง คุณนะภูเขาแถวบ้านนอก เบิ่งดีๆก่อนไปว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ มีโฉนด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3089 อีก 5 กิโลเมตร
5 กิโลน่าจะถึงแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ยมีปั๊มน้ำเนี่ยนะขากลับก่อนจะกินกาแฟบางนี้ละ กินกาแฟลาลี่เนี่ยโอ้ มีทางดีเลยแถวนี้ครับพี่น้อง หน้าที่มันมาเนี่ยมาทางลัดครับพี่น้องหน้าที่เป็นทางลัดแลนทางลัดมากสิ เอาก็ อดได้เบิ่งหมอลำอดได้เบิ่งคลิปไปหลายมือแล้วเด้อพี่น้องจากสิเบิ่งคลิปหยังน้อวันนี้ ก็เว้าเรื่องหยังน้อวันนี้ช่วงเนี้ย คลิปหายไปเลยแล้วครับพี่น้อง เดือน15มื้อพอดีโอ้พอดีเลยช่วงที่จังหวะที่ว่าอันนั้นพอดีเลยครับพี่น้อง จังหวะที่เฮา ลงคลิปแล้วก็ตัดคลิปให้ถึง100โอ้สิถึงบ่น้อครับพี่น้องเอ้ย เป็นเหตุการณ์จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละมื้อนี้ก็มาพามาเที่ยวลาดลีก่อนครับพี่น้อง ราชบุรีครับพี่น้องภูเขาโอ้ยท่าน มีเงินนี่พาลูกมาเที่ยวซุมื้อซุมื้อพายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เสียดายครับพี่น้องเนาะเฮาบ่มีเงินสำรองที่สิไป เที่ยวไสได้ ซุมื้อนี้ลูกแทบจะบ่อยากอยู่นำละมั้งเพราะว่าบ่ได้พาลูกไปเที่ยวไสเลย เฮ็ดแต่งานแต่งานแต่งานอย่างเดียวเลย นี่แหละครับพี่น้อง ปาดภูเขา คือว่าง่ายๆนะคัน ไปเที่ยวเราเห็นภูเขาแล้วมันสิมีแบบว่าบรรยากาศมันสิดูดีขึ้นนะครับพี่น้องทั้งลูกๆหยังก็ตามคันได้ไปเที่ยวหยังนำมันสิดูดีขึ้นหมด คือจากที่ว่า เงียบครึ้มหรือว่าที่ว่านั้นมันก็ปล่อยเนาะ แต่บังเอิญมันก็ทุกอย่างมันก็บ่มีอิหยังแน่นอนครับพี่น้องนี่ละ ก็ เนี่ยหม้องนี้ผมก็เคยเที่ยวนี่ เคยมา แนมหูเลยว่าเคยมา กับไอ้ หมู่แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหมู่แม่หมู่พามาบ่แม่นเนี่ยหม้องเนี่ยจำได้แล้วนี่หม้องนี้เคยมาเลยครับเลี้ยงงัวเนี่ย โอ้ยตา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 ย เพียงแต่เฮา บ่ใครได้มามันก็เลยบ่จำครับพี่น้อง เลยบ่ได้จำหยังมากมายนะพอบ่ใครได้มาก็บ่จำลืมแล้ว บรรยากาศเลยครับพี่น้อง โอ้ยราชบุรีเขางามงามครับพี่น้อง บรรยากาศดูดีบรรยากาศแบบว่าน่าเที่ยวอ่ะน่าแบบว่าขับรถมาหาเที่ยวสิ อันนี้ก็ขับรถมาส่งของเด้อครับพี่น้อง 80 กิโล400 บาทพี่น้องเอ้ย ถามว่าคุ้มบ่ มันก็บ่คุ้มหรอกครับพี่น้องแต่ก็อยากแต่จังใดก็ดีกว่าบ่ได้ครับพี่น้องได้บาท2 บาทนี่ล่ะ เนี่ยวัดนี้ก็เคยมาครับพี่น้องเนี่ยวัดนี้วัดหยังเนี่ยจำบ่ได้ แต่เคยเข้าไปเที่ยวอยู่จำได้ว่าเคยเข้าไปเที่ยวเนี่ยในวัดเนี่ย เดี๋ยวนี้มันสร้างดีครับพี่น้องแต่ก่อนมันเป็นแบบว่าบ่ดีแบบนี้หรอกแต่ซุมื้อมันเฮ็ดดีขึ้นเนาะ ทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับพี่น้อง เฮาบ่เคยบ่ได้มาโดนเนาะ มันก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้น โอ้ยมีงานขึ้นงานไปไสเนาะตลาดขวัญ โอ้ยแถวนี้ตัวนี้ ตลาดขวัญเท่าใดเด้อนี่ มีคนกดบ่เนาะ ไก่ย่างโมโหเลยนี่ โอ้วัดหลายครับพี่น้องแถวลาดลีนี่วัดหลายอยู่แล้วครับ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์ 4036
โอ้สิถึงแล้วพี่น้อง เลี้ยวขวาวัดหยังวัดหนึ่ง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์ 4036 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
งานถึงแล้วครับพี่น้องขอแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นคลิปนี้ ส่งงานก่อน